สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้บริหารนะคะและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันดาราสิริธัญพงศ์นะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่กิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนตลาดเชิงรุกในประเทศกิจกรรมพัฒนาคลัสเตอร์ปลากัดโครงการสนับสนุนคลัสเตอร์ SME ปี 2020 ค่ะกับการประกวดปลากัดสวยงามปลากัดไทย Competition 2020 นะคะซึ่งในงานครั้งนี้ค่ะจัดตั้งแต่วันที่ 25 นะคะจนถึงวันที่ 27 กรกฎาคมค่ะเมื่อวานนี้เรามีการคัดเลือกนะคะมีการตัดสินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลากัดรุ่น junior ทั้งหมด 20 คลาสนะคะแล้วก็ได้ best ปลากัดหางสั้นแล้วก็หางยาวเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำการชิงชัยนะคะทุกรุ่นมาตรฐานค่ะอย่างต่อเนื่องเลยเมื่อวานตั้งแต่ช่วงเช้าเลยวันนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณ 4 ทุ่มนะคะก็เดี๋ยวมาติดตามลุ้นผลกันค่ะโดยที่ครั้งนี้นะคะมียอดส่งปลานะคะที่ประเทศไทยได้ทำสถิติสูงสุดเอาไว้นั่นก็คือ 1,771 ตัวแต่ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะสามารถทำลายสถิติได้หรือไม่นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการนับอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะยอดสุทธิให้กับทุกท่านได้ชมกันแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะขออนุญาตแจ้งสักนิดนึงนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เรายังคงอยู่ในช่วงของโควิดนั่นเองค่ะโดยที่วันนี้นะคะมาตรการนะคะของทางภาครัฐนะคะกับพรกฉุกเฉินนะคะก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่เข้ามาในงานนะคะท่านก็จะต้องสวมแมสสักนิดนึงนะคะหรือว่าใส่เฟสชิลเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็จะต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานแล้วก็จะมีการติดสติกเกอร์นะคะรวมถึงท่านที่เข้ามาในงานก็จะมีการสแกน QR code นะคะกับไทยชนะนั่นเองค่ะและก็อย่าลืมนะคะล้างมือด้วยเจลล้างมือด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วบริเวณพื้นที่นั่งเราก็จะจัดให้มีการนั่งห่างกันซึ่งห่างกันประมาณ1 เมตรนั่นเองนะคะก็นี่ก็คือเป็นมาตรการของเรานะคะในช่วงโควิดนั่นเองค่ะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะกับวงการปลากัดไทยนะคะกระเพื่อมน้ำมากๆคือเรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆแล้วก็เรียกว่าสั่นสะเทือนวงการปลากัดไทยเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะซึ่งดิฉันก็เชื่อว่าวันนี้หลายๆท่านนะคะอย่างที่เห็นว่ามีการส่งปลากัดเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะของการจัดงานในครั้งนี้ด้วยตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรามีพริตตี้สาวสวยแจก face shield ให้กับท่านถ้าท่านสะดวกใส่สามารถใส่ได้แต่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะไม่สะดวกก็ถือไว้ก็ได้นะคะเอาเป็นของที่ระลึกก็ได้นะคะขอบพระคุณด้วยค่ะนะคะสำหรับในงานครั้งนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่า เราต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ที่มาเข้าร่วมงานด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่ส่งประกาศนะคะมาเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้รวมถึงที่ขาดไม่ได้เลยค่ะกับผู้สนับสนุนนะคะผลักดันให้ปลากัดไทยโด่งดังสู่ตลาดโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ะ SME Cluster นะคะ
ไกลบ้างไกลบ้างไกลบ้างไกลไกลบ้างไกลบ้างไกลบ้าง เพราะเดี๋ยวบังนี่บังกล้องคนอื่น
สสวค่ะส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะกรมประมงสมาคมปลากัดนะคะและก็สถานที่แห่งนี้นะคะกับ Fish Village นั่นเองค่ะเอาล่ะนะคะเราได้พูดถึงความสำเร็จของปีที่ผ่านมานะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีให้ทุกท่านได้ชมค่ะภาพความ